นิทานเรื่องการผจญภัยของนางพญาเต่าทอง ในป่าแห่งความลึกลับ ใจกลางของหุบเขาทองคำ มีบึงน้ำขนาดใหญ่ สะท้อนแสงตะวันยามเย็น อย่างงดงาม ในบึงนั้นมีตำนานเกี่ยวกับนางพญาเต่าสีทอง ผู้ปกครองบึงน้ำ และสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย วันหนึ่ง นางพญาเต่า เกิดความคิดอยากออกเดินทาง เพื่อตามหาสิ่งล้ำค่าที่จะทำให้เธอและเหล่าสัตว์ในบึง มีความสุขตลอดไป การเดินทางครั้งนี้จะนำเธอไปพบกับมิตรภาพ การทดสอบและบทเรียนที่สำคัญยิ่ง การออกเดินทางของนางพญาเต่า นางพญาเต่า เตรียมตัวออกเดินทาง การออกเดินทางของนางพญาเต่าทอง นางพญาเต่าสีทองเตรียมตัวออกเดินทาง พร้อมกับคำสั่งเสียแก่เหล่าลูกเต่าน้อย และสัตว์ในบึง ข้าจะไปตามหาสิ่งล้ำค่า เพื่อนำกลับมาให้พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าได้ห่วงข้า ข้าจะกลับมาพร้อมกับความสุขที่พวกเจ้ายังไม่เคยสัมผัสมาก่อน เหล่าสัตว์ในบึงต่างโบกมือ ส่งนางพญาเต่าสีทอง ด้วยความรักและความหวัง นางพญาเต่าเดินทางผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ข้ามผ่านลำธารและป่าไผ่สูงชัน เธอพบกับกระต่ายน้อยจอมซน ผู้กำลังวิ่งเล่นอยู่ กระต่ายน้อยเมื่อเห็นนางพญาเต่าทอง ก็ทึ่งในความงาม และความสง่างามของเธอ ท่านเต่าสีทอง ท่านกำลังไปที่ใดหรือ กระต่ายน้อยถามด้วยความสงสัย ข้ากำลังตามหาสิ่งล้ำค่า เพื่อให้ความสุขกับทุกคนในบึง นางพญาเต่าทองตอบ กระต่ายน้อยยิ้มอย่างอ่อนหวานและกล่าว ข้าขอร่วมเดินทางกับท่านได้หรือไม่ ข้าอยากช่วยตามหาสิ่งล้ำค่านั้นด้วย นางพญาเต่าทอง รับคำชวน กระต่ายน้อยจึงกลายเป็นเพื่อนร่วมเดินทางคนแรก ในการเดินทางครั้งนี้ หลังจากเดินทางมาหลายวัน ทั้งสองก็มาถึงภูเขาอัคคี ที่เต็มไปด้วยลาวาเดือด และอันตราย มีนกเหยี่ยวเพลิงยักษ์ เฝ้าทางเข้าอยู่ หากพวกเจ้าต้องการข้ามภูเขาอัคคีนี้ ต้องผ่านข้าไปก่อน นกเหยี่ยวประกาศเสียงดังรั่น นางพญาเต่าสีทองไม่คิดจะใช้กำลัง เธอจึงพูดคุยกับนกเหยี่ยวอย่างสุภาพ ท่านนกเหยี่ยวผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไม่ต้องการทำร้ายใคร ข้าเพียงแค่ต้องการผ่านทางนี้ เพื่อไปตามหาสิ่งล้ำค่า ที่จะช่วยให้บ้านเมืองของข้ามีความสุข หากข้าไปถึง ข้าจะนำความสุขนั้นกลับมาแบ่งปันให้ท่านด้วย นกเหยี่ยวเพลิง ยืนคิดครู่หนึ่งแล้วยิ้ม ข้าชื่นชมในความเมตตาของเจ้า เจ้าเป็นเต่าที่มีหัวใจดี ข้าจะยอมให้เจ้าและกระต่ายน้อยผ่านทางนี้ไปได้ แต่จงระวังข้างหน้า เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย นางพญาเต่าและกระต่ายน้อย ขอบคุณนกเหยี่ยวเพลิง และเดินทางต่อ พวกเขาเผชิญกับความร้อนแรง และเปลวไฟที่ลุกโชน แต่ด้วยความอดทนและความเชื่อมั่น พวกเขาก็สามารถข้ามภูเขาอัคคีได้สำเร็จ นางพญาเต่าทองและกระต่ายน้อยเดินทางมาถึงป่าน้ำแข็ง อันหนาวเย็น ซึ่งเป็นที่อยู่ของมังกรน้ำแข็งผู้โดดเดี่ยว เมื่อมังกรเห็นพวกเขา มันก็พ่นลมหายใจเย็นเฉียบ จนทั้งสองคนตัวสั่น ใครกล้ามาบุกรุกถิ่นของข้า มังกรคำราม นางพญาเต่าทองยกมือขึ้น เป็นสัญญาณของความสงบ ข้าเพียงเดินผ่านมา และไม่มีเจตนาร้าย ข้าเห็นท่านดูเศร้า ท่านมังกร ข้าอยากถามท่านว่า เหตุใดท่านจึงอยู่คนเดียวเช่นนี้ มังกรน้ำแข็งเล่าถึงความเจ็บปวดในอดีต ที่ทำให้มันต้องแยกออกมา ข้าถูกเพื่อนหักหลัง ข้าไม่เชื่อใจใครอีกต่อไป นางพญาเต่าเข้าใจความรู้สึกนั้นดี เธอจึงนั่งพูดคุยกับมังกรน้ำแข็งอย่างอดทน เธอให้กำลังใจและปลอบใจ จนในที่สุดมังกรก็เริ่มเปิดใจและยอมรับนางพญาเต่าทอง และกระต่ายน้อยเป็นเพื่อนใหม่ จากนั้นมังกรจึงตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วย หลังจากเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบึงมรกต ที่นั่นมีแสงสีทองส่องประกายออกมาจากดอกบัวที่ลอยอยู่กลางน้ำ นางพญาเต่าทองเดินเข้าไปใกล้ และพบว่าแสงนั้นคือแสงแห่งความสุข ที่เกิดจากมิตรภาพและความรัก ดอกบัวนั้นกล่าวว่า เจ้ามาได้ไกลถึงนี่ เพราะเจ้ามีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาและมิตรภาพ สิ่งล้ำค่าที่เจ้าตามหาอยู่ในตัวเจ้ามาโดยตลอด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ แต่คือมิตรภาพและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่างหาก นางพญาเต่าทองยิ้มและเข้าใจทุกอย่าง เธอขอบคุณดอกบัวและกลับไปยังบึงน้ำของเธอ พร้อมกับกระต่ายน้อย และมังกรน้ำแข็ง เมื่อพวกเขากลับมา เหล่าสัตว์ทั้งหลายก็ต้อนรับพวกเขาด้วยความดีใจ จากนั้นนางพญาเต่าทองและเหล่าสัตว์ในบึง ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป ด้วยมิตรภาพและความเข้าใจที่พวกเขาได้พบในการเดินทางครั้งนั้น ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ